ตลอดเวลากว่า เจ็ด ฤดูกาล ออสการ์ เอมบัวบา ได้กลายเป็นผู้เล่นตัวหลัก เดินหน้าล่าประตูให้ทีมอย่างเป็นกอบเป็นกำ พาให้เซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี เกาะกลุ่มหัวตารางได้ทุกปี พร้อมฝากผลงานอันสุดยอดเอาไว้ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ประตู หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ จากการลงสนาม สองร้อยสี่สิบแปด นัด ช่วยทีมคว้าแชมป์ลีก สาม สมัย ไชนีสคัพ หนึ่ง สมัย และไชนีสซูเปอร์คัพอีก หนึ่ง สมัย โดยในปีแรกๆ ออสการ์ได้รับค่าเหนื่อยก้อนโตจากการที่สโมสรยื่นเข้ามาให้ แต่พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง ซี เอส แอล ได้ถูกกำหนดให้มีการปรับเพดานค่าเหนื่อยของผู้เล่นรายบุคคลให้ไม่เกิน สาม ล้านยูโร เพื่อต้องการควบคุมการเงินของฟุตบอลในลีกจีน นั่นเลยทำให้จากที่ออสการ์ได้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หกแสนห้าหมื่น ยูโร ก็ต้องลดลงมาเหลือเพียงแค่ไม่ถึง หกหมื่น ยูโร ซึ่งพอเขาเห็นว่าลีกแดนมังกรเริ่มมีท่าทีระส่ำระสายในเรื่องการเงิน ประจวบเหมาะกับการที่ออสการ์สัญญาใกล้หมด สุดท้ายดาวเตะวัย สามสิบสาม ปี ก็ตัดสินใจว่าเขาจะอำลาเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี หรือ shanghaiport อย่างเป็นทางการในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ออสการ์ต้องโบกมือลาลีกจีน ซึ่งระยะเวลาเกือบ แปด ปี เขามีเงินเก็บหลังหักภาษีรวมแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร เพียงพอที่จะดูแลครอบครัวเอมบัวบาเนี่ยอย่างสุขสบาย โดยหลังจากที่เขาเป็นฟรีเอเจนต์ก็มีทีมจากบ้านเกิดอย่างเซาเปาลูที่เสนอสัญญา สาม ปีให้ออสการ์คัมแบ็กถิ่นเก่าที่เขาคุ้นเคย และนักเตะก็ตอบรับแบบไม่ต้องคิดนาน เพราะนี่คือการกลับบ้านในรอบ สิบสาม ปี ได้ลงเล่นฟุตบอลที่เขารัก แถมได้ดูแลครอบครัวอย่างใกล้ชิดมากขึ้นด้วย